สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่องไอ้น้องพาลอยอีกแล้ว <laughs> ดูคุณนายเขา ดูคุณนายเขาจะ เลี้ยงว่า นี่มีผู้ติดตาม ไปไปไป <laughs>
ตื่นไปเหรอ
ไปลามเร็วๆเว้ย
ไปไป เอาไม่กินน้ำ
ไปผูก
ไป ไปเบิ่ง สามตัว
สวัสดีครับผม
สามตัว
ตูดใหญ่นะเธออะ
<laughs> อ่านกินมา
<laughs>
ทำไมมองหน้าเช่นนั้น
นี่มองนะ
ทำไมเจ้ามองข้าเช่นนั้น
ไป ออกไป
เป็นไงคะ
ไรงัวค่ะ
ม่วนมาก
งัวมันตื่นนะคะเมื่อกี้นี้คนหลายอ่ะ เพราะว่า ไอ้บ้านเรากางเต็นท์นะคะเตรียมงานค่ะทุกคน
งานแต่งใช่ไหมคะ
<laughs> เราก็อยากจะเป็นงานนั้นนะคะแต่ไม่ใช่ค่ะทุกคน งาน
งานอะไรไม่บอก <laughs> ฮันโยบ๊ายบาย
หน้ามันบอกว่ารู้ทำอะไรกัน
สเต็กไหม เอ๊ะ <laughs> มองแรงมาก
สนใจ